ใส่ตูดเยอะๆใส่ตูดเยอะๆทำมือด้วยค่ะทำมือด้วยค่ะลูก โอ้ยทำมือด้วยค่ะลูกโอ้โหเก่งค่ะ อ่ะลองกลับไปอ่ะมาแล้ว โอ้ยลายหน้าด้วยค่ะลายหน้าด้วยลายหน้าอย่างนี้ด้วยทำมือด้วยค่ะทำมือด้วยค่ะอุ้ยค่ะโอ้โห เก่งค่ะลูกโอ้ยโอ้ย หมุนมือหมุนมือเหมือนพี่แต๊ะหมุนมืออย่างนี้หมุนมืออย่างนี้ โอ้โห ชอบ อ่ะเร็วใส่ตูดใส่ตูด
ปิดไว้แม่แม่ใส่ให้เร็วๆ
ใส่ตูด
ใส่กันแล้วใส่ผ้ากันแล้วใส่ผ้ากัน
ใส่ผ้าก่อนเลยลูก
ใส่ผ้าก่อนใส่ผ้ากัน
อ่าเร็ว เอาเร็วเดี๋ยวให้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเพลงไอ้นี่อย่ามานมอย่ามาโนเลยเปิดเดี๋ยวเต้นก่อน ใส่ตูดใส่ตูดแรงๆย่อย่อแรงๆย่ออย่างนี้นะอย่างนี้
ใส่แรงๆด้วย
เออ เอ
ลาว้
ย
ได้เลย
เอ้ย